ช่วงนี้พบกับการเสวนาพิเศษเรื่อง อุดมศึกษาไทยกับประชาธิปไตยและการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน โดยมีผู้ร่วมเสวนาประกอบด้วย ศาสตราจารย์ดร.สมคิดเลิศไพฑูรย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ดร.กีรัตน์สงวนไทร อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ดำเนินรายการเสวนาโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญา เทวานฤมิตกุล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
คำถามแรกก็คือว่า ในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยมีครั้งใดนะครับ ที่อธิการบดีของมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับจะมีความเห็นในทางการเมืองไปในทางเดียวกัน นะครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับท่านอธิการบดีธรรมศาสตร์ครับท่านเป็นประธานทปอ.ด้วยเชิญครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันคงไม่ใช่เรื่องการเมืองโดยตรง ผมเข้าใจว่า เรื่องการสัมมนาเรื่องการรณรงค์เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นเรื่องที่ มหาลัยทั้งหลายสนใจมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าต้องขอบคุณท่านอธิการรัชตะเป็นการเฉพาะที่ นำเรื่องเข้าที่ประชุมทปอ.แล้วเราก็พูดคุยกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมีบัณฑิตจบทั้งประเทศเนี่ยปีละประมาณสัก 300,000 คน ถ้าเราสามารถทำให้คนสัก 10-20% 50% หรือ 80% ของคน 300,000 คนเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนที่ตระหนักรู้ถึงสิ่งที่จะทำให้ประเทศชาติมีปัญหาคือเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันได้ เราก็สามารถทำน้ำดีได้จำนวนหนึ่งออกไปไล่น้ำเสียข้างนอก
ครับ
ได้พอสมควร
อันนี้ก็เป็นที่มาของโครงการบัณฑิตไทยไม่โกง
นะครับ
นะครับแล้วก็เป็นที่มาของการออกมาของอธิการบดีที่ต่างๆผมเข้าใจว่าเริ่มต้นจากธรรมศาสตร์ก่อนด้วยตอนที่คัดค้านพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งเนี่ยนะฮะ
ผมเรียนงี้ว่าการ รณรงค์ของอธิการบดีทั่วประเทศในเรื่องพรบนิรโทษกรรมนั้นเป็นเรื่องที่เราได้คุยกันนะครับเพราะว่ามีสถานการณ์ของเรื่องนี้เกิดขึ้นโดยที่สภาได้อนุมัติพรบนี้นะครับแล้วก็ อธิการบดีทั้งหลายก็บอกว่าเรากำลังทำเรื่องนี้อยู่ ถ้าเราทำเรื่องนี้อยู่แล้ว มีปรากฏการณ์ที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เราทำเราจะไปสั่งสอนลูกศิษย์ได้ยังไงว่าไม่ควรทุจริตคอร์รัปชันในขณะที่กฎหมายของบ้านเมืองซึ่งเป็นกฎหมายหลักของประเทศนั้น ตรงข้ามกับสิ่งที่เราสอนสั่งลูกศิษย์นะครับ
ครับอันนี้ความจริงตัวอย่างท่านอธิการบดีน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราพูดถึงปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในมุมว่านักการเมืองโกง แต่เราพูดในมุมของคนให้สินบนด้วยท่านอาจารย์รัชตะครับว่าที่มาของอาจารย์ที่เสนอเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมทปอ.ว่าทปอ.เนี่ยเราควรจะทำเรื่องนี้นะครับคือเรื่องของการทำให้บัณฑิตเราเนี่ยไม่โกงเนี่ยนะครับ มันมีที่มาที่ไปในเป็นแรงบันดาลใจของอาจารย์อย่างไรฮะ
ก็คงเป็นที่ทราบกันนะครับว่า ปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยเป็นปัญหาที่เหมือนมะเร็งร้ายที่ก่อกินสังคมไทยเราอยู่ครับ ถ้าดูจากผลการ จัดอันดับของ ความแข่งขันของประเทศต่างๆนะครับเอาแค่เฉพาะในมาเลเซีย สิงคโปร์3ประเทศที่ใกล้ประเทศเรามากเนี่ยนะครับจากของ World Economic Forum จะเห็นได้ว่า GDP ของมาเลเซียเนี่ยขณะนี้มากกว่าประเทศไทย2เท่า ทั้งๆที่เมื่อ10 กว่าปีก่อนไม่นานนี้นะครับก็ใกล้เคียงกัน สิงคโปร์นั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับสูงกว่าเราประมาณ10เท่าแล้วในขณะนี้นะครับหันมามองดูทั้งๆที่ประเทศเราก็ไม่ได้มีศักยภาพที่ด้อยกว่าไม่ได้มีทรัพยากรที่น้อยกว่า ประชากรก็จำนวนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาได้ วิเคราะห์ด้วยนะครับว่าสาเหตุสำคัญ2ประการที่ทำให้ประเทศไทยแข่งขันไม่ได้ ก็คือ1เรื่องคอร์รัปชัน เรื่องที่2คือความไม่มั่นคงของการเมืองนะครับได้เห็นนี่แหละครับที่ผมคิดว่าหันมามองดูถ้าเราจะแก้ไขปัญหานี้ ปัญหาที่เหมือนมะเร็งร้ายเกาะสังคมอยู่เนี่ยผมคิดว่าเราต้องแก้ที่จิตสำนึกของคนไทยรุ่นใหม่นะครับนั่นก็คือพวกนักศึกษาทั้งหลายที่จะออกไป รับใช้สังคมไทยในอนาคตคือไม่ใช่เก่งอย่างเดียวแต่ต้องดีด้วย
ครับ
นะครับและอยากจะเอาคำว่าดีเนี่ยมา ก่อนหน้าคำว่าเก่งด้วยนะครับผมมีความมั่นใจครับมหาลัยทุกแห่งเนี่ยสามารถที่จะสร้างความเก่งให้บัณฑิตได้ในวิชาชีพเขาออกไปเป็นแพทย์ได้เป็นนักกฎหมายได้ออกไปเป็นเภสัชกรวิศวกรเนี่ยเราไม่ห่วง นะครับแต่เราห่วงก็คือเขาจะต้องมีบุคลิกนะครับในการที่จะ มีจิตสำนึกนะครับในการที่จะต่อต้านคอร์รัปชันเพราะเรามีความเชื่อว่าการต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยต้องแก้ไขด้วยจิตสำนึก ของคนไทยรุ่นใหม่ครับ
ได้ฟังทางส่วนกลางแล้ว ต้องถามทางภูมิภาคบ้างนะครับท่านอธิการบดีวลัยลักษณ์ครับ
ก็คงไม่ต่างกันนะอาจารย์นะเพราะว่า โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยในภูมิภาคที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเราก็ใกล้ชิดกับ องค์กรของรัฐองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นอะไรมากมายนะครับตรงนี้ก็เป็นโอกาสให้นักศึกษาเราเนี่ยได้เห็นตัวอย่างได้เห็นวิธีการได้เห็นพฤติกรรมอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เริ่มจิตสำนึกใกล้ตัวตรงนั้นเนี่ยจะช่วยให้นักศึกษาของเราเนี่ย ได้นึกถึงสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนะครับผมว่าสังคมเราปัจจุบันมันอาจจะผมก็บัญญัติเองนะผมว่าตอนนี้สังคมเราอาจจะเป็นโรคผมเรียกว่าเป็นโรคหลักลอย ก็คือตอนนี้มันมีความเห็น ต่างแง่ต่างมุม มากมายในเรื่องเดียวกันนะครับในเรื่องเดียวกัน ในฐานะเยาวชนนักศึกษาเนี่ยหรือแม้แต่ตัวพวกเราเอง <laughs> อายุอานามก็ไม่เกี่ยงเลยเนี่ยนะครับเราก็ยังรู้สึกว่า หลักคิดหลักการต่างๆเนี่ย มันเราต้องผ่านกระบวนการพินิจพิจารณา อย่างลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ มันเป็นการยากสำหรับคนทั่วไปของสังคมเรานะ และถามว่าวันนี้เราจะมาคุยกันว่าและอุดมศึกษามหาลัยของพวกเราเนี่ย จะเข้าไปมีส่วน ทำให้ตรงนี้มันไม่หลักนี่มันไม่ลอยเนี่ยเราจะเข้าไปยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าเรามองในภาพใหญ่ๆเนี่ยผมเชื่อว่าระบบสังคมของเราในปัจจุบันเนี่ยพฤติกรรมของพวกเราของทุกคนในสังคม เหมือนกับว่ามันมีระบบใหญ่ๆที่คอยขับเคลื่อนคอยเป็นตัวชี้นำว่าเราจะมีพฤติกรรมอย่างไรในสังคม มีอยู่สามอันที่ผมเห็นนะอย่างน้อยก็คือเราเชื่อมั่นว่าตัวขับเคลื่อนสังคมเราคือระบอบประชาธิปไตย คือระบบทุนนิยม ซึ่งมาเป็นฝาแฝดกับระบบการตลาด แล้วก็ระบบคุณธรรมจริยธรรม ผมวิเคราะห์ diagnose โรคว่าโรคหลักลอยของพวกเราเนี่ย เกิดขึ้นเพราะไอ้สามเรื่องนี้ ตัวระบบใหญ่เองเนี่ยมันรวน มันมีข้อบกพร่องอยู่ ทำให้พฤติกรรมของสังคมมันก็ออกไป หลากหลายรูปแบบนะครับ ระบบทุนนิยมที่มีการตลาดแต่ผมว่าสมมุติฐานเบื้องหลังของไอ้ระบบทุนนิยมที่มีการตลาดเป็นตัวขับเคลื่อนหลักเนี่ย ตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันแต่ความยากของอุดมศึกษาเนี่ยผมคิดว่ามหาลัยของพวกเราเนี่ยถูกคาดหวังให้ไป ช่วยแก้ไขช่วยอะไรตรงนี้ก็ต้องพวกเราคงรู้ดีนะครับมันก็ไม่ง่ายนักก็ต้องอาศัยเครือข่ายของหลายองค์กรที่เข้ามาเกี่ยวข้องกัน ผมก็เปรียบเทียบสายการแพทย์เหมือนคุณหมอรัชตะอีกเหมือนกันนะครับผมคิดว่าขั้นตอนของความเจ็บป่วยมันเริ่มตั้งแต่ถ้าเราดูแลดีๆป้องกันสร้างเสริมรักษาฟื้นฟู ผมว่าระบบของเราตอนนี้ มันเข้าใกล้ที่ป่วยจริงแล้วต้องมีคนมารักษาแล้วบางเหตุบางเรื่องเช่นทุจริตคอร์รัปชันอาจจะเข้าถึงขั้นที่ต้องหาคนมาฟื้นฟูเพราะฉะนั้นทปอ.เราพยายามที่จะ commit บ่มเพาะตั้งแต่เริ่มต้นเรามีบทบาทอย่างมากที่ทปอ.คุยกันน่าจะเข้าไปใน stage ของการป้องกันและสร้างเสริมแต่ว่าจะให้เราไปฟื้นฟูไปรักษาเนี่ยเรายินดีเข้าไปร่วมแต่ว่ามันต้องอาศัยหลายองค์กรมากซึ่งอันนี้เราต้องคิดต่อครับอาจารย์ครับ
ครับ วันนี้เราไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของการแก้ปัญหาคอร์รัปชันเราพูดถึงประชาธิปไตยคือมาคู่กันคือที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะแก้ปัญหาคอร์รัปชันด้วยการปฏิวัติ ขออนุญาตเรียนถามท่านอธิการบดีครับว่ามันเป็นจุดยืนของธรรมศาสตร์หรือเปล่า
ก็อยากเรียนงี้ครับว่าความจริง ระบบประชาธิปไตยเป็นระบบที่เรายึดถือมาโดยตลอดและเราเชื่อว่าระบบประชาธิปไตยเป็นระบบที่สามารถค้ำจุนประเทศได้ แต่ประชาธิปไตยก็จะมีข้ออ่อนหลายเรื่องนะครับเปิดช่องให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน ทั้งหลายได้นะครับผมยืนยันว่าโดยหลักการเนี่ยที่ประชุมอธิการบดีทั่วประเทศไม่ได้มีใครสนับสนุนการปฏิวัติรัฐประหารทั้งสิ้นนะครับ
อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ
อธิการทั้งหลายก็ยืนยันอยู่บนจุดตัวเองนะครับว่าสิ่งที่เราพยายามส่งเสริมคือหนึ่งเราพยายามต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ประการที่สองคือ การต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันของเราเนี่ยเราจำกัด วงพอสมควรนะครับหมายความว่าเราอยากติดตาม การทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทยด้วย นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยที่ประชุมอธิการบดีประเทศไทยซึ่งมีคนมีความรู้ทางวิชาการมากมายคนรู้กฎหมายคนรู้เศรษฐศาสตร์คนรู้ทางด้านสังคมวิทยาคนรู้นู่นรู้นี่รู้นั่นซึ่งเป็นคนที่สามารถวิเคราะห์และมองเห็นภาพได้ว่าโครงการทั้งหลายนั้นดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างแล้วก็มีการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ เราก็คงใช้คนของเราเนี่ยครับในมหาวิทยาลัยต่างๆคอยติดตามคอยดูแล้วก็คอยส่งสัญญาณให้แก่
ครับ
รัฐบาลให้แก่คนในประเทศไทยประชาธิปไตยไม่ใช่การเลือกตั้งเท่านั้นแหละครับประชาธิปไตยยังหมายถึงเมื่อได้ผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งแล้วผู้แทนนั้นต้องเป็นผู้แทนที่ไม่ทุจริตคอร์รัปชันและตรวจสอบได้
ครับ ตรวจสอบได้ ครับขอบคุณท่านอธิการบดีครับ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ทางทปอ.ได้จัดกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นนะครับเพราะว่ากิจกรรมอย่างนี้เนี่ยไม่ได้จัดขึ้นง่ายๆที่สถาบันทั่วประเทศเนี่ยจะมารวมพลังกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นการสร้างพลังดีกว่านะครับเพื่อที่จะทำร่วมกันเพราะบางครั้งเนี่ยเรามีเจตนาเหมือนกันที่อยากจะทำอะไรดีๆเพื่อสังคมนะครับเพื่อประเทศชาติเพียงแต่ว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าเราทำคนเดียวนะครับมันเป็นพลังที่ไม่ยิ่งใหญ่นะครับเท่ากับการที่เรามีพลังจากหลายๆภาคีเครือข่ายมาร่วมกันนะครับเพื่อที่จะจัดกิจกรรมขึ้นนะครับในเรื่องของการคอร์รัปชันนะครับหรือว่าการโกงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยนะครับจริงๆแล้วเราเริ่มที่ตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่อยู่รอบตัวหรือใกล้ตัวเราเนี่ยนับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วเราไม่อาจที่จะมองข้ามได้นะครับทำให้ผมรู้สึกว่า เราไม่ต้องไปมองถึงปัญหาระดับชาติว่ามีการคอร์รัปชันโกงบ้านโกงเมืองเกิดขึ้นนะครับแต่เรามองที่ตัวเราว่าแล้วเราล่ะวันนี้ตั้งแต่เราตื่นนอนมาเราทำอะไรในสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือยังครับ
ผมอยากให้ทุกคนแบบ ตระหนักมากขึ้นนะครับว่าเรื่องง่ายๆที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ครับอาจจะเป็นการโกงที่ส่งผลต่ออนาคตอย่างคาดไม่ถึงอะครับผมคิดว่าอนาคตของประเทศไทยนะครับต้องค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงไปอะครับมันคงเปลี่ยนแปลงทีเดียวเลยคงไม่ได้ครับต้องอาศัยพลังจากบัณฑิตที่จบออกไปใหม่อะครับแล้วก็ผมอยากเชิญชวนเพื่อนๆเนี่ยให้เริ่มจากตัวเราก่อนมากกว่าเพราะทุกวันนี้เราคิดว่าปัญหาการทุจริตนะครับเป็นปัญหาระดับชาติแต่คนกลับละเลยไปว่าการโกงนะครับเริ่มต้นได้ง่ายที่ตัวเราเองจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ
ทุกวันนี้เราเล็งเห็นปัญหาถึงการขาดคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนะครับถ้าสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับวิธีการการแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็ต้องเริ่มจากผลผลิตใหม่ของสังคมก็คือพวกบัณฑิตนั่นเองก็คิดว่าน่าจะเป็นการแก้ปัญหาหนึ่งที่ตรงจุดเหมือนกันครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราคงโทษคนอื่นไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราเริ่มที่ตัวเองก่อนนะฮะถ้าเราคิดตัวเองก่อนแล้วว่าเราจะไม่โกงเราจะไม่ทำในเรื่องที่ผิดศีลธรรมในอนาคตข้างหน้าสังคมไทยก็จะเป็นสังคมที่ขาวสะอาดแล้วก็มีความหวังมากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แน่นอนครับ